This weapon is our only chance to save humanity. We must invoke the Third Edict.
In the light, we burn. In the dark, we thrive.
เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ 2 ตัวอย่างใหม่ที่ทาง GG เพิ่งปล่อยออกมาครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเดาอยู่เหมือนกันเดาเหมือนผมเนี่ยนะครับว่าจะเกี่ยวข้องกับเนื้อหาใหม่ หรือคอนเทนต์อะไรที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใน Path of Exile 2 ครับผม เริ่มจากตัวอย่างแรกก่อนเลยนะครับ ผมเดาว่าน่าจะพูดถึงเนื้อเรื่องใหม่ Act 4 ที่กำลังจะมาครับ ถึงจะยังไม่ชัวร์ว่าชื่อเรียกเนี่ยจะถูกเรียกว่าอะไร แต่ถ้าโยงจากคลิปเก่าที่เคยถูกปล่อยออกมาแล้วเมื่อ 2 ปีก่อนครับผม คลิปนั้นเนี่ยมีชื่อว่างามาคานุย teaser ใน Summer Game Fest ครับ มันก็ดูจะมีความเกี่ยวข้องกันอยู่พอสมควรนะผม เพราะเจ้าตัวงามาคานุยเนี่ยเป็นดินแดนบ้านเกิดของเผ่าคารุยครับผม ซึ่งผมเดาว่าพวกเราจะได้ไปเหยียบเร็วๆนี้ใน patch 0.3 นี่แหละครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันบ้างครับผม ผมคิดว่าอาจจะมี 2 ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นสำหรับเจ้าตัวคอนเทนต์ใหม่ครับผม นั่นก็คือคอนเทนต์ Abyss ไม่ก็ Betrayal ครับผม หรือใครเรียกว่าจุน Immortal of Syndicate เอาเป็นว่าเรารู้กันครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเดาว่าที่อาจจะเป็น Abyss เนี่ย เพราะว่าทั้งตัวบรรยากาศในคลิปโทนมืดๆเขียวๆมีประตูหินแถมยังมีคำพูดในคลิปครับ บอกว่า in the light we burn in the dark we thrive มันชวนให้เราเนี่ยนึกถึงคอนเทนต์ Abyss ของ Path of Exile ในภาคแรกเนี่ยค่อนข้างเยอะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้จักนะครับผม ตัวคอนเทนต์ Abyss เนี่ยคือรอยแยกใต้ดินจะมี monster โผล่ออกมาเรื่อยๆเราก็วิ่งตามตีไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็จะมีหีบโผล่ออกมา ในบางครั้งพอเราตีตีมอนไปเนี่ย อาจจะเกิด Abyss Death ซึ่งตอนเราลงไปเนี่ยก็จะเจอบอสครับ ประมาณนั้นก็ของรางวัลก็ดีพอสมควรได้ทั้ง Abyss Jewel แล้วก็ไอเทมก็จะมี Abyss Socket สามารถเอา Abyss Jewel ไปใส่ใน Abyss Socket ได้อันนี้ข้อมูลสำหรับภาคหนึ่งนะครับนอกจากนี้ผมทำไมผมถึงคิดว่าอาจจะเป็น Betrayal ด้วย เพราะว่าจากชื่อคลิปครับบอกว่า The Third Edict คุเลมาร์กThe Third Edict เนี่ยหมายถึงพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 3 ในที่นี้เราอาจจะหมายถึงคำสั่ง ที่ออกมาเพื่อสั่งจับหรือสั่งประหารสมาชิกพวก Syndicate Member ก็อาจจะเป็นไปได้แล้วนอกจากคำว่า The Third Edict เนี่ยก็มีคำว่าคูเลมาร์กซึ่งคูเลมาร์กเนี่ย ก็มีไอเทมหลายชิ้นมาก ๆ ที่เกี่ยวข้องครับในนั้นก็จะเป็น Cane of Kulemak Serpentine Staff ซึ่งเจ้าตัวไอเทมนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งในไอเทมที่ drop จากแคทาริน่าครับ นอกจากนี้ผมก็มีไอเทมที่เกี่ยวข้องอยู่อีกครับผม ก็คือHorn of Kulemak ก็เป็นหนึ่งใน artifact ที่ตัวแคทาริน่าใช้เหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่าความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ที่จะมีคอนเทนต์ Betrayal เข้ามาเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ เป็นไงครับผม ซูดกาวกันเต็มปอดเลยปะ ก็พอเห็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็น่าสงสัยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีคอนเทนต์ของทั้งคู่เข้ามาเลยก็ได้ อาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งในคอนเทนต์ที่เป็น Abyss หรือ Betrayal อาจจะมาทั้ง Abyss แล้วก็ Betrayal ก็เป็นไปได้ครับผมสำหรับคลิปที่ถูกปล่อยออกมาครับ สุดท้ายแล้วก็คิดว่าคงต้องรอครับผม GG วันที่ 21 สิงหาคมครับ เนื้อหาจัดเต็มจะเป็นยังไง รอดูได้เลยครับผม ส่วนผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ายังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ ใครคิดเห็นยังไง แปะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วครับ ก็ใครที่เพิ่งเข้าดู แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ย รบกวนฝากกดติดตามด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปครับผม ไปแล้วครับ